สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ แล้วก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้จะลงกันไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใดเชิญติดตามค่ะ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดเคลื่อนที่เร็ว และกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน และยุทโธปกรณ์ ด้านบรรเทาสาธารณภัย สนับสนุนการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดนครราชสีมา โดยมอบถุงยังชีพเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับชาวบ้านผู้ประสบภัย ณ บ้านวังกลาง ตำบลในเมือง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดช่วยเหลือประชาชนเคลื่อนที่เร็ว เข้าดำเนินการเฝ้าระวังและสังเกตการณ์ พร้อมทั้งประเมินสถานการณ์ระดับน้ำในลำแม่น้ำกลาง และลำแม่แจ่ม เนื่องจากมีฝนตกติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกในด้านการจราจร ซึ่งปัจจุบันนะคะก็ระดับน้ำได้ลดลงเข้าสู่สภาวะปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม เข้าให้การช่วยเหลือประชาชนได้ทันเหตุการณ์ ณ พื้นที่อำเภอจอมทอง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าดำเนินการสำรวจถนนคลอนกรีต เส้นศูนย์กลางบ้านสาวแลซึ่งขาดเป็นระยะทาง หก เมตร เนื่องจากอิทธิพลของพายุโนรู ส่งผลให้ประชาชนไม่สามารถเดินทางสัญจรไปมาได้ โดยหน่วยได้ประสานขอรับการสนับสนุนรถสะพานหนุนมั่น จากศูนย์บรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนดังกล่าว ณ ถนนเส้นบ้านศูนย์กลาง บ้านสาวแล อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ